วันหยุดสุดแสนจะหรรษานี้ พวกเราจะพาจีอูไปบุกตลาดนัดบนเกาะ
จิวสนุกไหมลูก ทุกคนมันเดินฟินมากเลยอะเพลิดเพลินมากเลยอะ
เดี๋ยวนะ แน่ใจเหรอว่าตลาดนัดทำไมมันคนเยอะมาก
ก็เริ่มหิวแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินไปหาอะไรกินกันในตลาดนี่แหละ
ต่อคิวกินต๊อกบกกีเจ้าดังในตลาดแบบในซีรีส์เกาหลี
ได้โตแล้วนะคะทุกคนทุลักทุเลมาก
ว่าแต่ว่ารสชาติมันจะสมกับที่ยืนรอไหมนะ
มาชิตา มาชิตา จิวใส่รองเท้าจะไปไหนคะ จิวคนสวยใส่รองเท้าจะไปไหนลูก จิวตอนนี้หายไข้ดี 100% แล้วนะคะ ทุกคนกลับมากินข้าวได้เยอะเหมือนเดิมแล้ว ตอนที่นางเป็นไข้นางกินข้าวไม่ได้เลยจากคนที่แบบกินข้าวเก่งๆค่ะจ้า จิว is happy จิวได้ออกจากบ้านแล้วก็มีความสุขนะคะ อยากไปที่ไหนคะวันนี้ วันนี้พยากรณ์อากาศบอกว่าตอนกลางคืนช่วง 3 ทุ่มเป็นต้นไปอ่ะจะมีฝนตกนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นวันนี้ช่วงกลางวันมันก็เลยจะ cloudy ก็คือจะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนิดนึงนะคะ แต่ก็ดีบรรยากาศดีเราชอบแบบนี้ ที่เกาะเจจูเนี่ยเป็นเมืองที่แบบต้นไม้เยอะมากๆเลยนะคะ ทุกคน เราชอบมากเลยนะ แบบมองไปทางไหนก็เห็นแต่ต้นไม้แล้วมันร่มรื่นมันให้ความรู้สึกเย็นสบายไม่ร้อนนะคะ อันนี้จะถึงทางเข้าตลาดแล้วนะคะ ทุกคนไม่ไกลเลยอ่ะจากบ้านมาแบบไม่ถึง 5 นาทีเลย โอ้ที่ตลาดคนเยอะมากเลยนะคะ เพราะว่าตลาดเนี้ยมันไม่ได้มีทุกวัน เดือนนึงก็จะมีประมาณ 4-5 ครั้งประมาณนี้นะคะ คนก็จะเยอะมากๆ ดูสิรถเยอะมากเลยทุกคน รถเต็มเลยก็หาที่จอดค่อนข้างยากนิดนึงนะคะ ที่จอดก็จะแบบอยู่ไกลนิดนึง คนเยอะมาก ตลาดนี้ก็จะขายพวกแบบผักผลไม้ของกินเสื้อผ้าก็มีนะคะทุกคน ดูสิคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผลไม้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นส้มเนาะ เพราะว่าเกาะเจจูเนี่ยปลูกส้มเป็นหลักนะคะ นี่ทุกคนดอกไม้เราชอบมากเลยอะเราอยากปลูกดอกไม้ที่สวนส้มมากนะคะ ทุกคน เดี๋ยวจะมาดูโซนดอกไม้เนาะ นี่ก็จะมีคนมานั่งขายของข้างทางแบบนี้ก็มีนะคะ ตอนนี้โอปป้าหาที่จอดรถไม่มีนะคะทุกคน ไม่มีที่ว่างเลย รถเยอะมาก โอ้รถคันนี้กำลังจะออกพอดีนะคะ ทุกคน โอปป้ากำลังจะขับเลยไปแล้วนะ โชคดีมาก ไม่งั้นได้วนหาที่จอดนานแน่เลยนะคะ จิวเตรียมตัวจะนั่งเสรียงทองคำแล้วค่ะ <laughs> จิวเดี๋ยวไปเดินตลาดกันนะคะวันนี้ จิวมาตลาดนี้ครั้งแรกนะคะ ตลาดนี้เข้าได้หลายทางนะคะทุกคน เราจอดรถตรงนี้ก็เลยเดินเข้าตรงนี้เลยเดินไม่ไกลนะคะ ก็จะมีอาจุม่าคนแก่มาขายผักขายผลไม้ อันนี้ก็จะเป็นมันหวานนะคะ ที่ 20,000 วอน แล้วก็มีมันฝรั่ง แล้วก็มีแครอท คนเยอะมาก โอ้ มีโซนอาหารทะเลด้วยนะคะทุกคน โอ้อันนี้อาหารทะเล เป็นปลาหมึก อันนี้เป็นปลาตากแห้งนะคะ โอ้ เป็นปลาตากแห้งนะคะ เป็นปลาทะเล จิวกับโอป้าก็คือเดินดุยๆเหมือนมากันสองคน โอ้อันนั้นเขาแช่ปลาในถังโฟมนะทุกคน ทางนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ เราเคยมากินกับโอป้าแล้วครั้งหนึ่งอู้ร้านนี้ก็จะขายพวกแบบไม้นะคะ พวกแบบเฟอร์นิเจอร์ไม้นะทุกคน โอ้ It's like a Chinese furniture.
No, it's a Korean.
진짜 โอ้ อันนี้มีไหใส่ปลาร้าด้วยนะคะ <laughs> ล้อเล่นนะไม่ใช่นะทุกคน ก็จะเป็นร้านเสื้อผ้านะคะ อุ้ยโอป้า I like โอ้แล้วก็มีไนกี้อันนี้เป็นแบบไนกี้ปลอมนะทุกคน It's Nike ปลอมนะคะ พวกแบบแบรนด์เนมปลอม ส่วนใหญ่จะเป็นแบบชาวสวนมาเดินนะคะ แบบคนแก่คนอะไรมาเดินเนาะตลาดตรงเนี้ย วัยรุ่นก็ไม่ค่อยเห็นนะโซนเสื้อผ้าก็เหมือนตลาดนัดบ้านเราเลยนะ <laughs> แบบเป็นเสื้อผ้าชาวสวนอะไรเงี้ย ใส่เข้าสวนเข้าอะไรเงี้ย เหมือนตลาดนัดบ้านเราอะ feel เหมือนโรงเกลือทุกคน เหมือนโรงเกลืออยู่ช่องจอมอะ <laughs> มุมนี้ก็จะเป็นร้านอาหาร มีหลายร้านเลยนะคะ โอ้ น่ากินทั้งนั้นเลย อันนี้ โอปา this restaurant that we used to come before, right? อ๋อ ร้านนี้เราเคยมากินกับโอป้าตอนท้องจีอูนะคะทุกคน แต่ว่าคนเยอะมาก มันเป็นร้านดังนะร้านเนี้ย คนเต็มร้านเลย จิวกับโอป้า <laughs> เดินไม่รออีกแล้ว อู้ มีร้านขายปลาเหมือนตลาดนัดบ้านเราด้วยทุกคน โอ้ อันนี้จะเป็นร้านขายต๊อกบกกีนะคะทุกคน อุ้ยน่ากินมาก 맛있겠다 อ๋อ นี่ร้านขายต๊อกบกกีแบบในซีรีส์อะทุกคนที่แบบเขาชอบกินต๊อกบกกีกัน ก็จะเป็นร้านขายครีมขายพวกเครื่องสำอางนะคะ โอ้ อันนี้คล้ายๆปอเปี๊ยะเลยอะ โอ้ส่วนตรงนี้จะเป็นแบบพวกเครื่องเคียงกิมจินะคะ โอ้ ว้าว นี่สิอันนี้เราชอบมากเลยทุกคน มันเป็นปู น่าอร่อยมากเลย Yeah, buy this. I want this เกอันนี้เราชอบมากนะคะ มันเป็นปูอ่ะ ร้านนี้จะเป็นร้านขายกิมจินะคะ มีกิมจิเยอะมาก โอ้ กิมจิเยอะมากๆป้าอกสู้ๆ When we go back home we buy 옥수수 มีข้าวโพดขายด้วยทุกคนแต่ว่ามันไม่หวานเหมือนบ้านเรา อันนี้ก็จะเป็นน้ำดื่มนะคะ ไม่ได้ฟรีนะทุกคนขายโอ้ถุงเท้า คือทุกคนมัน feel เหมือนตลาดโรงเกลือ <laughs> จิวสนุกไหมลูก เออ look good. Yeah, look good. โอ้อันนี้เสื้อผ้านะคะ กางเกง เสื้อยืด อันนี้ 46,000 วอนนะทุกคน แพงมาก ส่วนนี้จะเป็นร้านขายรองเท้านะคะ เป็นรองเท้าบูทสำหรับใส่ทำงานในสวน ตรงนี้จะเป็นร้านขายผักนะทุกคน โอ้ วางขายกันแบบนี้เลยนะคะ มีเห็ดด้วย โอ้ ผักสดมากๆ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านขายแบบกิมจินะคะ อุ้ย น่ากินมากตรงนี้เขาจะให้ลองชิมฟรีนะทุกคน ไอ้ถ้วยเล็กๆเนี่ยให้ลองชิมฟรี ส่วนอันนี้ก็จะเป็นผักเหมือนกันนะคะ ผักเกาหลีไม่ได้มีหลากหลายเหมือนบ้านเรานะทุกคน เนี่ยจะเป็นถั่วงอก ถั่วงอกก็จะมีแบบถั่วงอกแบบบ้านเรา แล้วก็แบบถั่วงอกเกาหลีนะ คะ
I buy.
โอป้าจะซื้ออันนี้นะคะ โอป้าจะซื้อผักอันนี้
5,000원?
โอป้าซื้อผักแล้วหนึ่ง <laughs> เขาเอาใส่ในรถเข็นจีอูให้นะคะ น่ารักมากเลย อันนี้จะเป็นแบบต้นหอมใหญ่ๆของเกาหลี โอ้ คนเยอะมาก อ๋อ กิมจิอีกแล้ว ร้านนี้ขายกิมจิอีกแล้วค่ะ โอ้ อันนี้เป็นปูที่เราชอบมาก อันนี้เป็นกิมจิผักกาดขาว
김치 look delicious.
เยอะกิมจิอันนี้น่าอร่อยมาก เราจะซื้อกิมจินี้นะทุกคน อันนี้กิมจินี้น่าอร่อยมากเลยค่ะ โอ้โอป้าจะซื้อนะคะ
오.
เออมาชิเกตา โอ้
그래서 간장게장.
อ๋อ เย่เย่ทุกคนอันนี้มันเหมือนปลาร้าบ้านเราเลยนะเนี่ย เหมือนปลาร้าเลยนะคะ เนี่ย มันเหมือนปลาร้าเลยทุกคน เหมือนปลาร้ามาก
사실 이거 반복이 얼마까?
ร้านนี้ขาย ดีมาก อืม 비싸요?
이거 신 겁니까? 아니면
อืม
신 거? 그러니까 언제 만든 거? 아, 오늘 만든 거? 그래서 나 sour new 김치.
อ๋ออ๋อ new kimchi. I don't like new kimchi.
요거 어떤?
อ๋อ อันเนี้ยมันเป็นกิมจิเพิ่งทำใหม่แล้วเราไม่ชอบกิมจิที่มันทำใหม่ โอป้าก็เลยจะซื้อปูแทนนะคะ อืม มันเป็นกิมจิที่ทำใหม่แต่ว่ามันดูน่าอร่อยมากแต่ว่ามันจะยังไม่เปรี้ยวนะคะเราไม่ชอบกิมจิที่มันทำใหม่ๆมันไม่อร่อย โอป้าก็เลยซื้อโอป้ายืนซื้อกิมจินะคะเขากำลังตักกิมจิใส่ ถุงชั่งกิโลให้นะทุกคน โอ้เนี่ยกิมจิมีหลายแบบมาก อันนี้จะเป็นแตงกวานะคะ น่ากินไปหมดเลย นี้จะเป็นโซนปลาแห้งนะทุกคน นี่จะเป็นโซนปลาแห้งนะคะ ว้าว โอ้นั้นเขาแบบชั่งปลาเอาไว้ขายนะคะทุกคน ชั่งไว้ขายนี่จะเป็นปลาแห้งแบบนี้นะคะ โอ้ feel เหมือนแบบไประยองบ้านเราเลยอะ ปลาหมึกตากแห้งนะคะ นี่ปลาหมึกตากแห้งโอ้ อันนี้จะขายปลาแห้งนะคะปลาแห้งถั่ว แล้วก็สาหร่าย กุ้งแห้งก็มีนะทุกคนอันนี้คือกุ้งแห้งเกาหลีนะคะโอ้ ส่วนร้านนี้จะขายหอมหัวใหญ่แครอทนะทุกคนโอ้ขายหอมหัวใหญ่โดยเฉพาะเลย หอมหัวใหญ่เยอะมากร้านนี้เขาจะขายเบี้ยผักนะทุกคนเอาไปปลูก โอปา be careful มอเตอร์ไซค์ก็มีนะจ๊ะเหมือนเมืองไทยเลย อ๋ออันนี้จะเป็นขายเบี้ยผักนะทุกคนจะมีต้นพริกด้วยนะ
고추,
อ๋อ is chili.
칠리,
Yeah, I see Oma grow in the farm chili. อ๋อ แต่ว่าผักเกาหลีอ่ะมันไม่ได้มีอ๋อ
Watermelon,
watermelon แตงโมนะคะทุกคนมีแตงโมด้วย
그래서 오이.
อ๋อแล้วก็มีแตงกวา นอกจากจะเป็นเบี้ยผักแล้วร้านนี้ก็ยังขายเมล็ดผักด้วยนะคะโอ้ เมล็ดผักก็มีเยอะเลยนะ แต่ก็เป็นผักเกาหลีนั่นแหละ อ๋อร้านนี้ขายเบี้ยผักอีกแล้วค่ะ มีแตงโมมีแตงกวามีมะเขือเทศนะคะ อ๋อ นี่จะเป็นต้นหอม อูร้านนี้เหมือนแบบข้าวตังเลยอ่ะ โอ้เขาทำแบบนั้นเลยนะคะ โอ้ ใครเดินเหนื่อยๆก็มีน้ำขายด้วยนะทุกคนมีเป๊ปซี่มีโคคาโคล่าเหมือนบ้านเราเลยอยู่กับโอปา จิว จิวยา식당 좋아해요 โอป้ากับจิว เหมือนมาสองคนเลยเนาะ โห เดินชิลมากเลยนะคะตลาดเนี้ย โอป้า I want strawberry try เราอยากกินน้ำสตรอเบอรี่เนี้ยทุกคนที่เขาแบบเปิดขายตรงเนี้ยมันดูน่าอร่อย 비싸요
응.
อ๋อโอเคตอนบ่ายโอป้าบอกว่าแพงนะคะแพงก็ไม่ซื้อ ทุกคนมันมีที่คาดผมที่อะไรขายมีกิฟมีเกิบขายเหมือน feel เหมือนตลาดนัดบ้านเราอ่ะ เนี่ยมีของเล่นเด็กด้วยนะคะร้านเนี้ย หุ่นยนต์ เนี่ยทุกคนมันมีที่คาดผมเป็นของ gift shop อย่างเงี้ย อันนี้เหมือนตลาดนัดบ้านดิฉันเลยค่ะ โอ้ ผ้าโพกหัวก็มีค่ะหมวกก็มี นี่เป็นร้านขายดอกไม้นะคะ น่ารักมากอุ้ยดอกไม้ สวยๆเยอะเลยโอป้า잠깐만요 I want to buy กด ซะ กดไซโอ โอ้โอป้าอีกเหรอ
카네이션.
คาเนชั่นอ๋อดอกคาเนชั่นนะคะทุกคน
음.
โอ้สวยมาก โอ้ อันนี้ขายไข่อ๋อแล้วก็ขายหมูนะทุกคนเนี่ยร้านขายหมูเกาหลีจะเป็นแบบนี้นะคะเอาหมูใส่ในถังน้ำแข็งแบบนี้นะอันนี้จะเป็นไส้นะคะ เครื่องในไก่อันนี้เป็นไส้หมู ทุกคนอันนี้จะเป็นร้านขายสมุนไพรนะคะอันนี้เป็นโสมเกาหลีนะ เป็นโสมเป็นอะไรเนี่ย เป็นขิงอู้โสม เป็นโสมเกาหลีนะคะ 15,000 วอนอันนี้ 20,000 วอนอันนี้ 10,000 วอน อันนี้อะไรไม่รู้ยาวๆโอ้ย เป็นกระเทียมนะคะโอ้ อันนี้จะเป็นโซนแบบของทะเลนะคะเป็นปลาสดๆเลยนะทุกคนเนี่ยปลาแบบตัวยาวมากอันนี้คล้ายๆปลาไหลเลยอะ แต่เป็นปลาทะเลบ้านเขานะ โอ้ ร้านนี้ก็ขายอาหารทะเลปลายาวมากไม่รู้ว่ารสชาติอร่อยหรือเปล่าแต่มันตัวยาวมากเลยอะอันนี้ 10,000 วอนอู้อันนี้ 99,000 วอนตัวนี้ 70,000 วอน ส่วนอันนี้ก็จะเป็นปลาแห้งนะคะ อันนี้เป็นปลาเหมือนกันนะคะเป็นปลาหมึก อันนี้แล่สดๆเลยนะคะ โอ้ ทุกคนมันเดินฟินมากเลยอ่ะมันเดินดูนั่นดูนี่แบบสนุกมากๆเลยนะคะเราเพลิดเพลินมากเลยค่ะ เราชอบปกติเราเป็นคนชอบมาตลาดอยู่แล้วนะทุกคนโอ้อันนี้จะเป็นแบบร้านขายมันฝรั่งนะคะแล้วก็มันสีม่วงอ่ะ sweet potato นะคะ เนี่ยอาจุม่าก็จะมานั่งขายผักกันแบบนี้เลยนะทุกคน โอ้ เดินเพลินเลยอ่ะ เดินไม่เหนื่อยเลยนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นร้านขายเสื้อผ้า มีทุกอย่าง สากกระเบือยันเรือรบ มีทุกอย่างเลยนะคะ บางคนก็จูงหมามาก็มี อ๋อ โอเด้ง โอเด้งไร อันนี้จะเป็นร้านขายโอเด้ง โอเด้งกับต๊อกบกกีนะคะ อ๋อ ซุนแดก็คือแบบร้านขายเครื่องในอ่ะทุกคน เครื่องในหมูอ่ะ แล้วก็ ต๊อกบกกีนะคะ ต๊อกบกกีที่ซีรีส์เกาหลีเขาชอบกินอ่ะ โอ้ ตรงนั้นก็จะเป็นคนนั่งกินนะคะ ร้านนี้จะมีที่นั่งให้ด้วยนะทุกคน โอ้ อันนี้จะเป็นสาหร่ายที่แบบขึ้นมาจากทะเลสดๆเลยนะคะ ตรงนั้นน่ะ บรอกโคลีก็มีนะ เห็ดก็มี อันนี้จะเป็นถั่วงอกนะคะ ถั่วงอกเหมือนเขาปลูกเอง เดินมาสักพักก็เริ่มหิวแล้วนะคะทุกคน เพราะว่าพวกเรายังไม่ได้กินข้าวเช้าตั้งแต่เช้านะ อันนี้ก็จะเป็นน่าจะประมาณเกือบบ่ายโมงแล้วนะคะ หิวแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินไปหาอะไรกินกันในตลาดนี่แหละ โอ้ ตรงนี้คนจะเยอะเป็นพิเศษนะคะ จิว ตรงนี้คนเยอะเป็นพิเศษเลย What they sell? โฮตอก ตอก อ๋อ ร้านนี้คนเยอะมากเลยอะต้องต่อแถว โฮตอก อ๋อ I want to try. It's sweet, right?
Inside the sugar.
อ๋อ so sweet อ๋อ 옥수수 ทุกคนเราอ่ะเป็นคนชอบกินข้าวโพดมาก เรามาอยู่เกาหลีก็คือคิดถึงข้าวโพดเมืองไทยมากนะคะ เพราะว่า ข้าวโพดเกาหลีมันไม่หวานดูร้านนี้ขายอกซูซูนะคะ ขายข้าวโพด ส่วนอันนี้ก็จะเป็นขนมมาเหมือนขนมปี๊บบ้านเราอ่ะทุกคน อันนี้ก็จะมีลูกอมด้วยนะคะ เนี่ย feel แบบขนมปี๊บบ้านเราอู้ตรงนี้ก็จะเป็นมะเขือนะคะ มะเขือเทศ สตรอเบอรี่ เนี่ยแล้วก็แตงไทยอ่ะ แตงไทยเกาหลีจะเป็นแบบนี้นะ อันนี้สตรอเบอรี่15,000 วอน กล่องนี้13,000 วอน แอปเปิลก็มีนะคะ อันนี้จะเป็นกล้วย อ๋อ อันนี้จะเป็นร้านขายน้ำนะทุกคน ส่วนโซนนี้จะเป็นขายผลไม้นะคะ ผลไม้ก็จะมีส้มมีแบบ หลากหลายเลยสตรอเบอรี่ แตงไทย มีกล้วยด้วยนะคะ แต่ว่ากล้วยแพงอ่ะ ร้านนี้จะขายหมูนะคะ เนี่ยเราชอบมาก โอป้า I want
Inside the sugar.
จะขายเครื่องในหมูนะคะทุกคน I want 잠깐만
This?
นี่ I want this
What?
this โอ้เขาก็จะหั่นสดๆแล่สดๆแบบนั้นเลยนะทุกคน โอป้าบอกว่าเดี๋ยวตอนกลับเราค่อยมาซื้อนะคะ น่าอร่อยมาก 맛있겠다 โอโอป้าต๊อกบกกี 맛있겠다 and chicken
Tteokbokki and chicken.
โอ้ร้านนี้ต๊อกบกกีน่าอร่อยมาก โอป้า I want to eat here. We 기다려. I want eat here.
No 국밥?
No, I want tteokbokki. โอ้ just 기다려 โอ้เราอยากกินต๊อกบกกีร้านนี้นะคะ แต่มันไม่มีเก้าอี้ว่าง แต่ก็จะรอ เฮ้ย inside pork also.
Yeah, 순대.
Yeah, 순대 มีแบบเครื่องในด้วยนะคะ ทุกคนเครื่องใน หมู อ่ะ
So I think we eat and
เป็นเครื่องในหมูนะคะ ที่อาจุม่ากำลังหั่นอยู่จะเป็นเครื่องในหมูนะทุกคน แล้วก็จะมีไก่ทอดด้วยนะคะร้านเนี้ย
You cannot eat more expensive. Very expensive. One, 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 one.
อ๋อ อันนี้คือราคานะคะ 7,000 วอน 10,000 วอน 10,000 วอน 엄마 지우 지우야 지우야 ได้โต๊ะแล้วนะคะทุกคน <laughs> ทุลักทุเลมาก แต่แบบที่นั่งกินมันจะแคบๆนะทุกคน จีอูก็ต้องอุ้มไว้แบบนี้ โอป้ากำลังเดินไปสั่งนะคะ เนี่ยทุกคนที่นั่งกินมันก็จะประมาณนี้แหละ แต่ว่ามันก็ได้ฟีลลิ่งอยู่นะ โอป้ากำลังเดินไปสั่งนะคะทุกคน โอ้ yeah โอ้
Okay.
โอ้อันนี้คือต๊อกบกกีนะคะ อันนี้ก็คือจะกินคู่กับต๊อกบกกีนะทุกคน ต๊อกบกกีก็จะมีไข่ด้วยนะทุกคน แล้วก็จะมีแบบเหมือนลูกชิ้นปลาบ้านเขาอะแต่มันเป็นแผ่นนะคะ รสชาติคล้ายๆลูกชิ้นปลาแต่ว่ามันจะเป็นแผ่นบางๆแบบเนี้ย กินคู่กับซอส แบบนี้เลย สองพ่อลูก อ๋อ thank you.
มันก็จะรันทดนิดนึงนะคะทุกคน แต่ว่า เขาก็จะมีน้ำดื่มให้ฟรี กล่องใส่ช้อนกับส้อม ส่วนนี้ก็จะเป็นแก้วน้ำนะคะ
맛있다.
มาชิตะ มาชิตะ โอปาบอกว่าอร่อยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะชิมให้ดูนะว่าอร่อยไหม อันนี้จิ้มกับน้ำต๊อกบกกี มาชิตะ อร่อยมากทุกคนแบบร้อนๆอ่ะ อันนี้เรียกว่าต๊อกนะคะ กินร้อนๆอร่อยมาก มาชิตะ อันนี้จะเป็นมันม่วงทอดอ่ะ มันหวานอ่ะ ทอดนะคะ เราชอบมากๆเลยนะ อร่อย มันทอดคล้ายๆมันทอดแบบบ้านเราอ่ะ จิ้มกับน้ำต๊อกบกกี สุดยอด ทุกคนแล้วแบบมันกินร้อนๆอร่อยมาก อันนี้จะเป็นพริกเขียวนะคะทุกคน พริกเขียวชุบแป้งทอด แต่ว่าเราไม่กินนะ โอป้าจะนางจะกิน กินอิ่มแล้วนะคะทุกคน พออิ่มปั๊บ ในร้านก็มีที่ว่างเพียบเลยจ้า
Buy more something?
โอ้อันนี้ หัวไชเท้าดำมาก ซื้อแล้วต้องไปล้าง คนก็ยังเยอะเรื่อยๆนะคะ โอป้า what time this market will be closed?
Maybe three.
อ๋อ 3 p.m. อ๋อ ตลาดเนี้ยมันจะปิดตอนประมาณบ่าย 3นะทุกคน ช่วงประมาณบ่าย 2เนี่ย คนก็จะเริ่มบายแล้ว โอ้ ร้านขายกิมจิร้านนี้ เราซื้อไปแล้วนะคะ นี่จะเป็นโซนขายผักสดนะ ก็อย่างที่บอกไปว่าผักเกาหลีอ่ะมันไม่ได้มีหลากหลายเหมือนบ้านเราเนาะ เพราะว่าน่าจะแบบเพราะบ้านเขาหนาวด้วยหรือเปล่า มันก็มีผักไม่หลากหลายอ่ะ จะมีคุณยายมานั่งขายผักแบบนี้นะทุกคน หั่นกันสดๆแบบนี้เลย โอ้ตรงนี้จะเป็นแบบอาหารทะเลนะคะ สดมาก อุ้ยตัวใหญ่มากปลาหมึก ปลาหมึกแบบสดๆเลย เป็นปลาทะเลนะทุกคน เนี่ยปลาอันเนี้ยเราอยากรู้ว่ามันคืออะไร มันตัวยาวเหมือนพญานาคเลยนะคะ โอ้ แต่ว่าข้างนอกนี่คือฟ้าครึ้มแล้วนะคะ เพราะว่าพยากรณ์อากาศบอกว่าฝนจะตกวันนี้ Just go home.
Yeah, almost rain.
Yeah. โอ้ ร้านนี้แผงผักเขายาวมาก โอปาก็คือไปซื้อแตงกวาร้านฝั่งนู้นนะคะ <laughs> จิวกับเราก็นั่งรอตรงนี้ จิวยา อาปาคิตาโร่ อาปาคิตาโร่ ฝนกำลังจะตกนะคะทุกคน ฟ้ามืดมาก พอดีแหละกลับบ้านเรา เอาของที่ซื้อมาใส่รถแล้วก็จะเตรียมจะกลับบ้านนะคะทุกคน จิวก็คือชิวเลย ไอหมูอ้วนน่ะ ไอจิว ไอจิว ไอจิวหมูอ้วนค่ะ ไอจิวหมูน้อย สนุกไหมวันนี้มาเที่ยวตลาดลูก คือสนุกไหมคะ มาเที่ยวตลาดค่ะ จิยา